สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาดูละครเล็กนะคะ ของนักเรียนสายฝรั่งเศสนะคะสำหรับม.4 และม.5 ปีนี้ รู้สึกประทับใจมากนะคะ ในเรื่องแรกนะคะ ชื่อว่าคฤหาสน์ซ่อนกรรมนะคะ ฉากที่ชอบมีอยู่2ฉากนะคะ ก็คือฉากแขวนคอรู้สึกแบบขนลุกเปิดมาแบบมืดๆแล้วก็แบบคือสมจริงมากนะคะ ก็คือรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็เหมือนได้ดูโคนัน ส่วนอีกฉากหนึ่งที่ชอบก็คือฉากที่นาตาลีเฉลยทุกอย่างนะคะว่าแบบเขาฆ่าทุกคนมาค่ะ ซึ่งแบบในฉากนั้นมันมีทุกอารมณ์ครบรสก็คือมีทั้งโกรธอาฆาตแค้นสะใจอะไรประมาณนี้ค่ะ อยู่ครบหมดเลยค่ะ ส่วนตัวละครเป็นใครไม่ได้ค่ะ ก็ต้องเป็นนาตาลีค่ะฆาตกรต่อเนื่องของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็รู้สึกอินมากๆเลยด้วย เพราะว่าทุกคนแสดงดีกันมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เข้าถึงอารมณ์มากๆเลยค่ะ คนแสดงดีมากๆค่ะ
ของหนูจะเป็นฉากเจสสิก้าค่ะ ที่ตายอะค่ะ แล้วทุกคนออกมาดูศพอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแบบแต่ละคนแบบงานแสดงดีมากๆ งานสายตา คือดีมากๆเลยค่ะ
ชอบตอนเจสสิก้าคุยกับกาเบรียลค่ะ ดูแบบว่าเข้าถึงอารมณ์มากค่ะ อินมาก
หนูชอบเจสสิก้าค่ะ ดูแบบเล่นแล้วเป็นนางร้ายแล้วแบบอินดูแล้วอินมากๆเลยค่ะ
เหมือนกันค่ะ ชอบเจสสิก้ามากๆค่ะจริตได้มากๆค่ะ ได้อารมณ์สุด
ตอนแรกๆหนูตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นกับเสียง sound แล้วก็แสงไฟที่มันสื่อถึงอารมณ์ บางแสงก็สื่อถึงอารมณ์เศร้า บางแสงก็สื่อถึงอารมณ์แบบว่า feel แบบเราระทึกขวัญที่มีคนตายอะไรอย่างนี้ค่ะคนที่หนูชอบก็คือน้องสาว เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบดูใสๆซื่อๆ ก็ไม่ได้มีความคิดที่จะฆ่าคน ซึ่งหนูรู้สึกว่าต่อให้เราจะรู้สึกยังไงอะไรกับใครก็ไม่ควรคิดจะฆ่า ก็เลยไม่ค่อยชอบตัวละครอื่นที่เขาคิดฆ่าคน
ก็ถ้าให้บอกถึงความรู้สึกของ ที่แรก ๆ ที่เข้าไปดูก็ต้องบอกเลยว่ามันทั้งตื่นเต้น แล้วก็ตอนที่เข้าไปดูก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้เจอแล้วก็ฉากแรกเปิดมาก็ทำให้รู้สึกระทึกขวัญมาก แต่พอผ่านไปเรื่อยๆเนื้อเรื่องมันก็เข้มข้นขึ้น แล้วก็ทำให้มีอะไรดูน่าสนใจขึ้นนอกจากเรื่องสยองขวัญอะไรต่างๆนานาค่ะ ส่วนตัวละครที่ชอบหนูไม่รู้ว่าจะชอบใคร เพราะว่าแต่ละตัวละครเนี่ยถ้าไม่ให้พูดถึงเอเลนาก็แต่ละตัวละครถึงเขาจะมีเหตุผลที่ฆ่าคนอื่น แต่ว่ามันไม่ควรถึงการที่จะฆ่าค่ะ เพราะว่าหลาย ๆ ทางเลือกมันมีหลายทางออก แล้วก็ส่วนเอเลนาหนูก็คิดว่า ถ้าน้องเขาไม่ได้มาเจอสังคมหรือว่าเจอครอบครัวแบบนี้ก็คงจะดี เพราะว่าน้องเขาก็คงจะไม่ได้มาจบชีวิตแบบนี้ค่ะ
ตอนแรกที่เข้าไปแบบตัวสั่นเลยแบบตื่นเต้น เพราะว่าแบบเปิดมาตอนแรกก็ฉากสีแดงเลยหนูชอบฉากที่เขาตบแล้วมันเสียงดัง มันแบบได้ feel มาก ตัวละครที่หนูชอบคือชาลอตแล้วก็แคทเธอรีนคือชาลอตเขาสวยแบบเลิศเลิศเชิดเชิดเนาะแล้วแคทเธอรีนเขาขี้เมาดี <laughs> น่ารัก
ชอบหลายฉากนะคะชอบที่สุดน่าจะเป็นฉากเต้นรำที่มันมีสี่คนอะแล้วก็มีผู้หญิงออกมาเต้นให้ดูไปดูเอาสนุกมาก แต่ว่าชอบฉากนี้สุดแล้ว ชอบที่สุดน่าจะเป็นคนนี้คนนี้เลยหล่อมาก รู้สึกว่าช่างทุกอย่างมันแบบเป๊ะมาก ถ้าสมมติว่าคิดว่าถ้าห้องนี้มันมีแบบทุนหรือมันอุปกรณ์มันดีกว่านี้คือทุกอย่างจะเป๊ะมากเลยนะ แต่ก็นั่นแหละก็ดีแล้ว
นี่ก็คิดว่าชอบทุกฉากค่ะ รู้สึกว่าดูแล้วสนุกตื่นเต้นแล้วก็น่าติดตามค่ะ เป็นไปได้ก็อยากให้มีตอนต่อไปด้วยค่ะ ตัวละครที่ชอบก็เจสสิก้าค่ะ เพื่อนแสดงได้ดีมากๆเลยค่ะ
ชอบตัวละครเจสสิก้าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าน่ารักดีเพื่อนเต้นนี่แหละค่ะ นานๆทีจะเห็น
สนุกดีฮะแบบว่าเป็นเรื่องที่ชอบโดยส่วนตัวเพราะชอบแนวแบบนี้อยู่แล้วครับ
ก็ถูกใจเหมือนกันค่ะ ดูมีอะไรให้ไขปริศนาดี
ค่ะก็สนุกดีค่ะ
ฉากเอลิน่าโดนแขวนนาตาลีก็เหมือนเยาะเย้ยพี่ชายเขาอะค่ะ ชอบฉากนั้นนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ ดูแบบมันดูมี secret อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
เหมือนกันค่ะ
ชอบแคทเธอรีนกับนาตาลีอะฮะนาตาลีเป็นเหมือนแบบพี่สาวที่อยากล้างแค้นให้น้องน้องสาวตัวเองรู้ช้าไปว่าน้องสาวตัวเองโดนอะไรแบบนี้ก็เลยแบบมาแก้แค้น ส่วนแคทเธอรีนก็เพราะว่าขี้เมาอะชอบแค่นั้นเลย
ชอบแคทเธอรีนเพราะว่ามันเฮ้ยดูบ้าดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แคทเธอรีนค่ะ เหมือนกันค่ะ
อินมากเลยค่ะแบบชอบมากฉากที่เขาแบบตบกันอะไรอย่างงี้แบบอินมากๆเลยค่ะ แล้วรู้สึกแบบอุ๊ยรู้สึกอยากเข้าไปตบแทนอ๋อไม่ใช่ <laughs> รู้สึกแบบสนุกมากๆเลยค่ะ แบบชอบมาก
รู้สึกดีค่ะตอนนี้เรื่องดีค่ะ แต่ชอบที่ดูน่าจะแอบเร็วไปนิดนึงเพราะบางทีฟังคำไม่พูดไม่ทันถ้าโดยรวมเนื้อเรื่องดีมาก
ชอบฉากที่ว่าชอบชาลอตตอนที่แบบแสดงตอนฉากตบส่วนหนึ่งแล้วก็ฉากเจสสิก้าโหอินมากเลยตอนที่ว่าลงล้มไปนี่เห็นเสียงชัดเจนมากเลยค่ะแบบ โหไม่รู้จะบรรยายไงดีแต่รู้สึกได้ความจริงเลยค่ะว่าหัวกระแทกเต็มพื้น
ชอบฉากเปิดเลยค่ะ ฉากที่ทุกคนมายืนเรียงกันหน้ากระดาน แล้วก็ ล้อมตัวของน้องสาวคนนั้นใช่ค่ะ
ชอบชาลอต
นาตาลีค่ะดูสมถึงบทบาทแบบโรคจิตอะไรแบบนี้ แก้แค้นแทนน้องดีค่ะ ค่ะ